ชัดเจนบ่พี่น้อง ชัดเจนขอเสียงให้แคนดิเดตนายกคนที่สามสิบนะครับ พี่น้องชาวขอนแก่น ขอเสียงดังๆให้ผู้ที่กองทั้งหมด คนขอนแก่นต้องการพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีขอเสียงดังๆ ขอเสียงดังๆ พี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกัน เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันและเราจะทำให้ประเทศนี้สว่างไสว เราจะทำให้ขอนแก่นสว่างไสวเปิดแฟลชร่วมกันครับ เปิดแฟลชแล้วก็ชูครับ ให้กำลังใจแคนดิเดตนายก ขอทะเลดาวหน่อยครับ ทะเลดาวแห่งความหวังสมกับ อาพุ เอาถ่ายรูปร่วมกันครับพี่น้อง เอาชูขึ้นมา ชูขึ้นมา แสดงเจตนารมณ์ของพวกเราพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบโดยเร็ว ขอบพระคุณพี่น้องชาวขอนแก่นทุกท่านครับ และสสของพรรคก้าวไกลสสขอนแก่น ที่เอ็ดบ่เฮ็ดให้พี่น้องชาวขอนแก่นผิดหวังโดยเด็ดขาดครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านอย่างสูง ที่มาให้กำลังใจ วันนี้เรามาร่วมกันเพื่อสร้างความหวังและความฝันของประเทศ ดังนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายให้เห็นเจตนารมณ์ของพี่น้องชาวขอนแก่น เขาอยากให้ประเทศนี้เดินไปข้างหน้า เขาอยากให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่าทำให้พี่น้องชาวขอนแก่นผิดหวัง รู้สึกอบอุ่นบักขนาดนะครับเพื่อนเนี่ย อ่ะ
พี่น้องเอ้ย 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 รักทุกคนมากครับขอบคุณมากเลยระวังนะฟังก่อนฟังก่อนข้างหน้านี้เป็นขอบแข็งถ้าผมลงไปจับมือสัญญากันว่าอย่าดันเข้ามานะเดี๋ยวข้างหน้ากระแทก มีทั้งเด็กมีทั้งผู้สูงวัยนี่มีน้องเนี่ยห้าหกขวบยืนอยู่ตรงนี้ถ้าพี่ดันเข้ามาปุ๊บกระแทกน้องคนนี้ก็ดีฟันหักแน่นอนนะเดี๋ยวค่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเดินจากซ้ายไปขวาถ้าไม่ได้จับมือกันเดี๋ยวส่งเป็นหัวใจไปให้แทนโอเคป่ะโอเคนะตกลงกันตามนี้นะโอเคขออนุญาตระวังอย่าเพิ่งเก็บเพิ่งนี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ อย่าอย่าอย่าน้องโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วไม่ไหว อ๋อได้ได้
ตาเพราะเราเอาไป
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะไปจากซ้ายไปขวาแต่ว่าอยู่นานไม่ได้เราเข้าใจกันนะ แล้วถ้าใครอยากจะให้เซ็นเนี่ยเดี๋ยวให้ให้สสให้ผู้ที่ผู้สมัครมาเซ็นให้เท่าที่ได้นะถ้าจะจับมือต้องต้องขอแค่ข้างหน้าเนาะแล้วเดี๋ยวขอหน้ามาใหม่นะอาโนมาค่ะขอบคุณมากเลยผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยโอ้นี่สามคนนี่น็อกแน่นอน